Check it out.
Check it out. Out.
Check it out.
Check it out.
Check it out.
I can't believe it, it's so amazing. This club is heated, this spot is blazing. I can't believe it, this beat is banging. I can't believe it.
I can't believe it.
Hey, check it.
สวัสดีค่ะ
เมย์ค่ะ
ฝนค่ะ
กิฟค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการ
Check It Out
เช็คทุกเรื่อง
ที่ทำให้คุณไม่เอา
และทุกครั้งที่คุณเจอเรา
ไม่มีเอาแน่นอน จากเทปที่แล้วนะที่เราได้ไปที่สะพานพระราม8แล้ว
ใช่เทป
เกี่ยวกับวาเลนไทน์เป็นไงบรรยากาศดีเนาะเพื่อนๆเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างได้รู้อะไรเยอะ
เรื่องดอกไม้
ใช่
ไม่รู้ความหมายคำว่ากี่ดอกแปลว่าอะไร
ดอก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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ทีนี้เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเวลามีคนดอกไม้มาให้ใช่ไหมได้รู้ว่าเขามาให้กี่ดอกเขารู้สึกกับเรายังไง
อ๋อ
วันนี้
เป็นการความหมายแทนความพูด
ส่วนวันนี้เราจะมาสองกลุ่มที่เหลือตามสัญญาไว้
ที่ไว้ครั้งก่อนเทปก่อนนู่นจำไม่ได้นะทุกคนคงว่าทุกคนคง
ใช่ เจ้า ขาดกรุ๊ปอะไรเอ่ยติ๊กตอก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 เฉลยดีกว่าไม่ถ่ายแล้วก็คือขาดกรุ๊ป
A
กับ B วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคนกรุ๊ป A B จะมีลักษณะนิสัยเป็นยังไง
A แล้วก็ B ไม่ได้รวมกันนะ
เอาไม่รวมไม่รวมนะไม่รวมนะ A แล้วก็ B
เย้
นี่เรามี accent นิดนึงนะคะ
เอาเริ่มจากภาษาอังกฤษตัวแรกก่อนรู้ภาษาอังกฤษตัวแรก
โอเคนะ A
A มองถึงนั้นไม่ดี โอ้ไม่ใช่แล้ว
ใช่ละใครที่นี้ไม่มีกรุ๊ป A ใช่ไหม
ไม่มี
ทางบ้านคนจะมีแล้วเนาะเขาบอกว่าเอาตั้งแต่เข้ากับเพื่อนฝูงเลยแล้วกันเนาะเขาบอกว่า
มี เพื่อน My friend
คนกรุ๊ป A เนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่ง ไม่ว่าใครพูดอะไรมาก็จะพูดโต้ตอบไปเรื่อย
เขาเรียกว่าอัธยาศัยดี
อ่า
แต่เขาบอกว่ามักพูดมากกว่าฟังนะ
มากับฟังพูดเป็นต่อยหอยอย่างงี้
ไม่เขาเรียกว่าอัธยาศัยดีชวนพูดชวนคุย friendly friendly
ไม่ค่อยฟัง
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเวลาคนกรุ๊ป A เนี่ยพูดมากก็จริงใช่ป่ะแต่ไม่ชอบมีหาเรื่องกับชาวบ้านนะ
อีแอะ
ชอบมีเรื่อง
มีเรื่อง
เพราะว่าเขาชอบเป็นคนที่แบบเฉยๆแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่า
เรื่อง
ไม่ชอบที่จะพูดในเรื่องที่แบบว่าหาเรื่องคนอื่นอ่ะคือทำยังไงก็ได้แบบ ไม่ต้องมีเรื่องอดเข้าใจใช่ไหมนี่แหละก็เป็นข้อดีของเขานะ
ไม่มีเรื่อง
ส่วนเวลาคุณทะเลาะกันมันก็ต้องมีเศร้าโศกใช่ไหมเขาบอกว่าเวลาเศร้าโศกเนี่ยคนกรุ๊ปเอเนี่ยจะเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่จำเรื่องง่ายๆจำง่ายแต่ก็คนลืมโคตรยากอ่ะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ใช่แบบ
แต่ว่าก็ลืมง่ายนะ
จะจำง่ายลืมยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับการเรียนเขาบอกว่าเป็นคนที่ขยันเรียน
Good
แต่ มีแต่ด้วย
แต่
แบ่งเวลาไม่ถูก
ทำอะไรคะ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหลังดี
ใช่สมมติจะทำการบ้านก็จะเก็บไว้เป็นในข้อหางหมู
Facebook จ้า Twitter จ้า
โอเคขยันเรียนนะฉันจะทำ
จะ
ยังจะ
จะทำแต่ก็แบบไปไว้ก่อน
น้อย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 
แล้วมาเร่งเอาตอนสุดท้ายส่งพรุ่งนี้ทำวันนี้เสร็จเป็นปะเป็นปะ เป็น
ไม่เป็นนะไม่ได้กรุ๊ปนี้
กรุ๊ปโอก็เป็น
ไปทุกกรุ๊ป
ไม่ได้เป็นเฉพาะกรุ๊ปหรอก นิสัยอะทุกคนอะ
นิสัยอะ
โอ้ยแรงอันนี้ไม่ได้ผ่านการเซ็นเซอร์
เรื่องต่อไป
ก็สำหรับ เอาเวลาเศร้าดีกว่า ถ้าจะปลอบคนกลุ่ม A นะก็ต้องใช้คำที่แบบหวานๆออดอ้อนนิดนึงแบบว่า ถ้าจะให้ดีนะต้องแบบโทรไปฮัลโหล ตัวเองเขาขอโทษนะ
คือง้อเขาว่างั้นเถอะ
เขาผิดไปแล้วพูดจาหวานๆเนี่ยเขาก็จะให้อภัยแบบไม่ต้องพูดมากไม่ต้องแบบเอ้ยขอโทษอย่างนี้ไม่ต้องแบบพูดจาขอโทษนะ
อย่าขวานผ่าซาก
ออดอ้อนหน่อยสักนิดนึง
ส่วน ถ้าคุณหายโกรธก็คือ ก็ นี่แหละสำหรับเขาบอกใช่ป่ะหรืออีกอย่างก็คือแบบ ปล่อยให้คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆเงียบๆไว้ แล้วคุณก็จะหายโกรธเองเพราะแบบคุณเนี่ยเป็นคนที่
กำหนดจิต
โกรธง่าย แต่ลืมยาก เขาเรียกว่าอะไรนะ โกรธง่ายหายช้า
คนชอบจำนี่เอง
สุดท้ายกรุ๊ปเอ ก็คือเรื่องความรัก
นี่ หวังกันอยู่หวังกันอยู่กรุ๊ปเอ
เขาบอกว่าคนกรุ๊ปเอเนี่ยจะเป็นคนที่ยากจะสมหวังเรื่องความรัก
โอ้ย
เพราะว่า
จริงเหรอ
คนกรุ๊ปเอเนี่ยจะเป็นคนที่กล้ากลัวกลัว
กล้ากล้ากลัวกลัว
ไม่กล้าเริ่มต้น
อยากจะไปจีบแต่ไม่กล้า
รักนี่
อยากที่จะรักแต่ไม่กล้ายังไงก็เลยแบบหมดสมหวัง
ตายแล้วกรุ๊ปเอนะก็เยอะ
อยากรู้กรุ๊ปบีอ่ะ
กรุ๊ปบีกรุ๊ปบี
โอเคนะคะบีนะคะ
ต่อ
คุณเป็นอย่างไรเวลาอยู่กับเพื่อนๆเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในการพูด เวลาพูดชอบทำท่าทางประกอบไปด้วยชอบทำมือทำไม้อะไรอย่างนี้
เยอะ
ทำให้เพื่อนแบบสนใจดึงดูดใจคนอื่นได้ดี เมื่อคุณทะเลาะกับชาวบ้าน คุณเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว
เว
ลาไม่พอใจใครอย่างเงี้ยเขาจะไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นเขาจะด่าแบบทุกภาษาเลย
ใช่
นี่ก็ปากจัดอะไรอย่างนี้
อา B C D
เขาเรียกว่าใครทะเลาะกับคุณนี่ถือแบบซวยมากๆอ่ะ
ซวยเลยอ่ะ
ไปต่อ
เมื่อคุณโศกเศร้า
เศร้าเศร้า
สาเหตุที่ทำให้คุณเศร้า ส่วนมากมาจากความใจร้อนของคุณเอง
นั่นไง
เป็นคนที่แบบคิดเร็วตัดสินใจเร็ว จนบางครั้งการตัดสินใจทำให้คุณต้องมานั่งเสียใจทีหลังอ่ะ ความขยันในการในเรื่องการเล่าเรียน คุณเป็นคนคิดใหม่ทำใหม่อยู่เสมอ
นอกกรอบนั่นเอง
แต่เป็นคนที่เปลี่ยนใจไว กลยุทธ์วิธีการปลอบใจเวลาที่คุณเศร้า
เศร้าทำไงดีอะ
ไม่จำเป็นต้องไปปลอบอะไรเขามาก ปล่อยเขาอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆอีกแล้วนะ
เขาก็จะหายเอง
หนึ่งราศีนะที่อยู่เฉย
อยากรู้เรื่องความรักของ
ความรัก
คนเนี้ย
ความรักนะคะ
เป็นไง
เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ใจร้อนเรื่องความรักหากรักใครแล้วก็จะแบบสานสัมพันธ์ทันทีไม่รอช้า
มันยุค high speed ไง
จนบางครั้งมันเป็นที่เรียบไม่ดีกับตัวคุณเองเลย เป็นไงบ้างคะกรุ๊ปบี
กรุ๊ปบี
สรุปว่า
ค่อนข้างลึก
ที่เราบอกว่าบอกมาทั้งหมดตั้งแต่ A B A B แล้วก็ O นั่นแหละก็แบบคล้ายๆกันนะสำหรับนิสัยของแต่ละกรุ๊ป
อย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ติดตามกันหวังว่าคงจะ
เทปหน้าเรามีได้น่าสนใจมากกว่านี้แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนๆไปแล้วค่ะ
ต้องติดตามชมจริง
เจอกันเทปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย กิ๊ว